ใครที่กำลังมองหา C Coupe 2 ประตู ถ้าคุณไม่อยากตกรุ่น ต้องเล่นตัว Facelift เท่านั้นครับ แล้ววันนี้โอกาสมาถึงแล้วกับ Mercedes-Benz C200 Coupe AMG Dynamic ปี 2019 ในราคาที่เห็นแล้วต้องขยี้ตา 1,489,000 บาท ทำไมคันนี้ถึงน่าเล่นที่สุด New Tech คันนี้เป็นโฉม Facelift แล้วครับ ได้ไฟหน้า Multibeam LED ตาเพชรสีฟ้า สว่างและฉลาดที่สุด พวงมาลัย touchpad รุ่นใหม่ หน้าจอกว้าง Hi-Res ซึ่งต่างจากตัวเก่าคนละเรื่องเลย Performance เครื่องยนต์ยุคใหม่ เบนซิน 1.5 เทอร์โบ 184 แรงม้า จับคู่เกียร์ 9G Tronic ขับสนุก พลิ้วไหว ประหยัดน้ำมัน และภาษีประจำปีถูกลงด้วย Full Option ตัวท็อป AMG Dynamic จัดเต็ม หลังคา Panoramic Sunroof เครื่องเสียง Burmester ที่ขาดไม่ได้สำหรับรถสปอร์ต และไฟ Ambient Light 64 สี เปลี่ยนบรรยากาศได้ทุกวัน รถบ้านแท้ออกศูนย์ Benz Thailand ปี 2019 ไมล์ 95,000 กิโลเมตร วิ่งเฉลี่ยปีละหมื่นนิด ๆ ใช้งานมาแบบทะนุถนอม สภาพสมบูรณ์พร้อมซิ่ง ราคา 1.489 ล้าน บอกเลยว่าราคานี้ปกติได้แค่ตัวเก่า แต่คันนี้ได้ตัว Facelift แล้ว ทักมาด่วนเลย ใครหาคูเป้ราคาดีๆ สเปคใหม่ๆ คันนี้คือคำตอบสุดท้ายครับ